สวัสดีค่ะเด็กๆนักเรียนชั้นป .4 เรามาต่อจาก EP 1 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนการ สะดุดเท้าคือการเคลื่อนเท้าหน้า และเลื่อนจมูกเท้าไปข้างหน้า ดูตามภาพนะเท้าข้างใดข้างหนึ่งจะหล่นอยู่ด้านหน้าเท้าอีกข้างยืนย่อเข่าทั้งสองพร้อมกับโน้มตัวไปข้างหน้า ส่วนเท้าหลังยกพื้นเล็กน้อยเมื่อชะงักตัวหรือสะดุด รีบคืนตัวกลับมาให้มีน้ำหนักอยู่ที่หลังเท้า ถัดเท้าแบ่งได้2ลักษณะคือ 1. ถัดเท้าอยู่กับที่ดูตามภาพนะลูก โดยการวางเท้าไว้ข้างหลังลาบไปกับพื้นแล้วถัดจมูกเท้าขวาไปข้างหน้ากับพื้นเบาๆแล้ววางเท้าที่ถัดลงไปแบบน้ำหนักตัวอยู่เท้าข้างหน้ายกเท้าหลังเหนือพื้นเล็กน้อยนะคะแล้วค่อยวาง 2. ถัดเท้าเคลื่อนที่ได้แก่การถัดเท้าเดินโดยใช้เท้าขวา ถัดเท้าวิธีการเหมือนการถัดเท้าอยู่กับที่ แต่ใช้จมูกเท้าแล้วใช้เท้าซ้ายเคลื่อนที่ไปข้างๆเหมือนภาพนะลูกดูภาพซ้ายและขวา ภาษาท่าทางนาฏศิลป์ไทยหรือภาษานาฏศิลป์คือการนำท่าทางที่เป็นกิริยา การเคลื่อนไหวหรืออารมณ์ตามธรรมชาติของมนุษย์ หรือคำที่มีความหมายมาประดิษฐ์ขึ้นเป็นท่าทางให้สวยงามเพื่อสื่อสารให้ผู้ชมได้เข้าใจในการแสดง ภาษาท่ามีอะไรบ้างมีดังนี้ 1. ท่าศูนย์สิ้น ศูนย์สิ้นคืออะไรแบมือทั้งสองข้างนี่แบมือแล้วกางแขนผายออก ไปข้างจนขนานกับลำตัวอย่างนี้แบ อย่างนี้คือท่าศูนย์สิ้น ท่าปกป้องคุ้มครองนี่ ยกแขนทั้งสองข้างขึ้น ตั้งงอศอกเข้าหาลำตัวมือทั้งสองข้างตั้งตรง ลำแขนตั้งฉากนี่ตั้งฉากอยู่บริเวณแง่ศีรษะ ท่ากลัดกุ้มใจยกแขนทั้งสองข้างขึ้นนะคะนี่ หันฝ่ามือเข้าหาอกมือทั้งสองข้างเหยียดตึง แล้วใช้ปลายนิ้วแตะลงบริเวณอก 3-4 ครั้งอย่างนี้ท่ากลัดกุ้มใจ ท่าองอาจเก่งกล้า ยกมือซ้ายขึ้นทำท่าตั้งวง ส่วนมือขวาแตะที่หน้าขาขวานี่มือขวาแตะลักษณะอย่างนี้แตะลงไปที่หน้าขาขวา นี่ยังตั้งวงอยู่ ค่ะจบการนำเสนอแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆ